Joy of our yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกับน้องดาอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถตัว สี่ ประตูที่ขายดีของตัวรุ่น Ford รุ่นเป็นตัวรุ่น Nextgen XLS อีกแล้วค่ะ คันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็น เอฟ ซี ของน้องดานะคะ อยู่ที่ชลบุรีนะคะ ก็อยู่ที่พานทองนั่นเอง เดี๋ยวจะมารับรถพรุ่งนี้เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวพารับชมรถคันนี้กัน คันนี้ลูกค้าซื้อโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ พร้อมกับตัวชุดแต่งค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นแคมเปญนะคะ ราคารถจาก แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนลด หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพารับชมการรถคันนี้ลูกค้าแต่งชุด Y นะคะ ก็ออกมาดูเท่หล่อมากๆ เป็นรถสีดำเงานั่นเองค่ะ พาเริ่มต้นกันเลยนะคะ คันนี้นะคะน้องดาทำการเปลี่ยนชุดหน้านะคะทั้งชุดด้านหน้าเลยเป็นตัวชุด Y นั่นเองค่ะ ชุด Y นะคะของเวลาที่เราติดตั้งอุปกรณ์นะคะเขาก็จะเป็นตัวครอบเข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องถอดชุดกันชนหน้าออกนั่นเองค่ะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะจำนวนชิ้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวสเกิร์ตชุดหน้าด้านหน้าแบบนี้ค่ะ พร้อมกับตัวที่ตัวที่เป็นตัวนี้นะคะที่แจ้งว่าโลโก้ว่าเป็นตัว Y นั่นเองนะคะ และด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัว Y แบบนี้แล้วคันนี้ลูกค้าให้เลือกทำสีดำด้านนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้ถ้าล่างเอาเป็นสีบรอนซ์เงินก็แจ้งน้องดาได้เช่นกันนะคะ มาคู่กับตัวกระจังหน้าที่เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่สีดำล้วนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีขาวนะคะ เพื่อเข้ากับตัวไฟด้านหน้าของตัว แอล อี ดี ของตัวรถนั่นเองค่ะ คันนี้ไฟหน้าของเรานะคะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี C Cam วิ่งกลางวันค่ะ พร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้าติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วเดิมๆจากโรงงานนะคะแล้วก็ชุด Y ของเรานะคะ ต่อเนื่องกันเลยก็จะมีในส่วนของตัวคิ้วล้อค่ะ ที่เป็นคิ้วล้อของตัว Y นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่ขนาด หก นิ้วค่ะ เป็นแบบเรียบแบบนี้เลยนะคะ จับคู่กับตัวล้อแม็กค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าก็เปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ เป็นตัวลายเขากวางของรุ่นแวมไพร์นะคะ คันนี้พร้อมกับตัวยางไซหลุนค่ะ สเปคของยางก็จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นยางที่ถือว่าออฟโรดนะคะ ติดตั้งมาก็ดูเท่แล้วก็ดูสวยมากๆด้วยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ คันนี้เติมเป็นตัวน้ำมันดีเซลนั่นเองนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วค่ะ พร้อมปรับอัตโนมัติมาให้พร้อมกับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ตัวกระจกสีด้านข้างนะคะ คันนี้ติดรองเบ้ากันรอยขีดข่วนให้นะคะ ไว้ตรงที่เบ้ามือนั่นเองนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มเป็นตัวฟิล์มเซรามิกรับประกันให้ สิบ ปีนะคะ ตัวนี้บานหน้าบานผู้โดยสารติดให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็กันสาดบานหน้าบานผู้โดยสารติดตั้งให้ครบถ้วนเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าเป็นเน้นเรียบๆไม่ได้ติดตั้งสติกเกอร์นะคะ มาดูภายในของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ภายในตัวรถคันนี้นะคะ น้องดาเลือกอัปเกรดนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวภายในเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลที่ดีไซน์ Next Gen หรูหราแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับตัวเบาะที่เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะคะ ก็นั่งแล้วก็ไม่ร้อนก้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆค่ะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอตรงกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ค่ะ Android Auto ระบบ Ford Pass Sync สี่ โฟร์ เอ แบบไร้สายนะคะ ตัวนี้มีตัวสามารถสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นตัวเกียร์หก สปีดค่ะ พวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์แสดงค่าผลต่างๆเป็นแบบดิจิตอลนั่นเองค่ะอ่าถือว่าครบถ้วนเลยนะคะคันนี้อืมน่าใช้งาน ราคาถ้าลด หนึ่งแสนแล้วเหลือ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มมากๆนะคะ ความปลอดภัยรุ่นนี้นะคะ มีทั้งถุงลมนิรภัยมาให้ทั้งหมด หก ตำแหน่ง หก จุดด้วยกัน แล้วก็มีเบาะที่รองรับ ไอโซฟิก ที่สองตัวด้านท้ายของตัวเบาะที่นั่งด้านหลังด้วยนั่นเองค่ะ แบบนี้เลย มีทั้ง เอ บี เอส อี บี ดี รองป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ มีมาให้ครบถ้วนเลยค่ะ ด้านหลังติดครอบฝาถังน้ำมันให้นะคะ ครบถ้วนเลยเหมือนกันนะคะ บันไดเหยียบด้านข้างเวลาปีนขึ้นหยิบสัมภาระของตัวรถไม่ต้องเหยียบตัวล้อแล้วนะคะ ก็หยิบบันไดของตัวรถขึ้นไปได้เลย ขอบ liner เราเป็นขอบ liner แท้จากฟอร์ดมาจากโรงงานนะคะ เพื่อรองรับการติดตั้งของตัว roll bar หรือ sport bar ในอนาคตของลูกค้าได้เลยนะคะ ไม่ต้องเจาะตัวรถแล้วค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้ค่ะ พร้อมกล้องโลโก้ฟอร์ดแท้จากโรงงานนะคะ เวลาลูกค้าถอยหลังก็จะขึ้นที่หน้าจอตรงกลางตรงนี้ข้างหลังได้เลยค่ะ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานค่ะ พร้อมกับตัวชุดครอบไฟท้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเลือกอัปเกรดติดอะคริลิกเป็นแบบนูนสีดำแบบนี้นะคะ เป็นดำล้วนเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายเดิมๆของตัวรถรุ่น เอ็กซ์ แอล เอช จะเป็นกันชนท้ายสีดำตามสีรถของตัวรถเลยนะคะ แบบนี้เลย โปรโมชั่นถือว่าดีมากๆ แล้วก็เป็นรถที่ สี่ ประตูขายดีในราคาที่ไม่ถึง เก้าแสน บาทนะคะ ถือว่าน่าใช้งานในตระกูลรถนะคะ ที่เป็นรถตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้เนี่ย ฟอร์ดเราทำตัวรุ่นนี้ เอ็กซ์ แอล เอส มาราคาดีมากๆ จับต้องได้พร้อมเทคโนโลยีที่มีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะ น่าใช้งานนะคะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าและก็ประหยัดน้ำมันประหยัดราคาในกระเป๋าด้วย แล้วก็รถเนี่ยหล่อโดดเด่นในทุกท้องถนนเลยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถติดต่อหาน้องดาตามเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า หก สี่ สี่ ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code สอบถามโปรโมชั่นกับน้องดาได้เลยนะคะ น้องดามีทีมไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นได้ถึงที่หน้าบ้าน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนำรถหล่อๆแบบนี้ส่งให้ถึงฟรีที่หน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศเหมือนกันนะคะ ไว้เจอกันตัวตัววันรับรถนะคะ ก็จะได้เจอตัวจริงกันด้วยนะคะ ก็ถือว่าน้องดาดูแลรถให้กับลูกค้าดีทุกคันนะคะ ตรวจงานเองทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องดาด้วยเป็นกำลังใจให้ดาในการรีวิวรถให้กับลูกค้า เอฟ ซี ที่น่ารักของน้องดาดูทุกท่านด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ